สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Modpack Sword Art Online ครับ เนื่องจากมันเป็น Modpack ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ครับ นี่ผมเข้ามาก็ได้ชุดแล้วนะครับ สุดยอดจิมๆนะครับ โดยเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็มีอะไรง่ายๆ โอ้โห ไม่ง่ายเลยว่ะหวัดดีครับ โอ้ย เมา เมาแกจะเมากันอีกนานไหมนะครับ เนื่องจากการ์ตูนเนี้ยหมดยุคไป สามร้อยสามสิบเจ็ด ปีแสง บวกกับอีก สอง วินาทีแล้วก็ สามสิบเจ็ด วินะครับ เอ้ยโอ้โห เลือดน้อยนะเนี่ยคนนี้ ซึ่ง <coughs> ซึ่งผมเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ ยังไม่ได้ลองเล่นอะไรเลยเนี่ย เพราะว่าอยากจะแบบ แบบเจอแบบบรรยากาศครั้งแรกการเล่นไง ก็ให้ท่านผู้ชมสัมผัสไปพร้อมๆเดียวกับผมเลยแล้วกันนะ ที่เห็นเอ่อ render distance ต่ำขนาดนี้นี่ต้องเรียกว่ากัน lag ครับ กัน lag นะล้วนๆเลยเพราะ lag มาก เริ่มเวลก่อนเลย โอเคครับ โยนเวลให้หมด มี choice class ด้วยเหรอ มาเรามาเริ่มอันแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทับ spawn ใหม่เนี่ยเพื่อเริ่มประสบการณ์ spawn ใหม่ล่าสุดนะครับ โหแปดวินาที โอเคผม set control ก่อนแล้วกัน ระหว่างรอ โอ้โห นานเกิน เดินลำบากเออ หาตัว T ครับ ตัว T อยู่ไหนเจอแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็น backslash นะครับ โอเค อ่าหวัดดี สวัสดีครับ พอขึ้นมาปุ๊บ มา เออไม่มีอะไรครับ วิ่งตรงไปเลยครับ ก็จะไปเจอกำแพงที่ปิดกั้นนะครับ ปิดตายเลย นี่อะไรเนี่ย use the online map to fence ใช้ online map เพื่อหาบอสอื่นๆที่โอเคครับ เราต้องใช้ online map นะครับ render distance ต่ำงี้ โอ้ นี่มันคอมยุคไหนวะเนี่ยสามก็ได้วะ ปรับแค่หนึ่ง render distance ก็ lag ได้ครับ โอ้โห สุดยอดครับ เออ เหนื่อยใจเลยนะครับ นี่เป็นชั้นหนังสือโอ้โหสวยว้าวโอ้โห ต้องเรียกว่า epic มากครับ ส่วนนี้น่าจะเป็นเงินครับ เก็บไปก่อนนะครับของพวกนี้ หลักๆเลยคือเรามีคิริโตะ long sword นะครับ แล้วถ้า short sword มันจะเป็นไงวะ ยังคิดอยู่เนี่ยเนี่ยโอ้โหนี่คือเมืองครับ โอ้โห เหมือนจริงครับ อ่า เราเดินออกมาจากเมืองแล้วนะครับ โอ้โหเฮ้ยหรือว่าเพิ่งเข้าวะ เพิ่งเข้าอ่ะ โอเคครับ ไอ้นี่แท่นตรงกลางเห็นเห็นเลยนะครับว่ามีใครอยู่บ้างนะครับ Hello มีใครอยู่บ้างนะครับ อือหืออย่างนี้ รู้เลย นี่ ผมเคยเห็นเกมหลายเกมแล้ว มีเมืองยังใหญ่เลยครับ แต่เข้าไปในบ้านไม่ได้ นี่อาจะเฮือ โอ้โห โอ้ย ผมคิดว่าเกม Minecraft จะไม่เป็นอย่างนั้นนะ เพราะเกม Minecraft มันสร้างบ้านให้เขาได้ สุดท้าย ไม่ต่างจากเดิม โอ้โห เอาเอาเริ่มค้างแล้วเริ่มค้างแล้ว ใจเย็นๆนะ Render Distance แค่สามเองนะ อย่าอย่าอย่ายังไม่ได้แต่งไง อือหื เล่นมุกที มันเพลียกับมุกเลย ค้างเลยนะจุดนี้ เออ ผมนี่แต่หน้าผากเลยเครียดครับ กินน้ำเลยครับ เนื่องจากการเดินในเมืองครับ ไม่ได้ช่วยผมจะหา monster หรือตัวอะไรเจอเลย เนื่องจาก render distance โคตรจะต่ำครับ ไม่สามารถมองทัศนียภาพ map ได้นะ ผมจึงจำเป็นต้องใช้ตัวกระช่วยนะไอตัวช่วยนะครับ เปิดเลยนะครับ นี่คือตัวช่วยนะครับ ผมเข้ามาในหน้าเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างแรกเราจะหาตัวเราก่อนนะ ตัวเราอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห โคตรใหญ่อะ map อะ <coughs> ไม่แปลกเลยที่ lag อะ โอ้ เราจะออกมาจากเมืองก่อน หลักๆ คือเราต้องการมาจากเมืองครับ เพราะมันจะทำให้ไม่ค่อย lag นี่เราต้องเดินตรงเหรอ เออ เดี๋ยวจะเดินตรงไปนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวสรุปคือเราจะเดินตรงมาจาก spawn โอเคครับ เรามาถึง warp book แล้วครับ ตัวช่วยของเรานี่เองเนี่ย โอเค จะ warp ไปไหนเนี่ยครับ มันมีที่ไหนบ้างอ่ะ มีอะไรเนี่ย N Case Market Fishing City Gate City Center มีแบงค์แล้วก็ Enchanter แล้วก็ Player Market นะครับ ซึ่งมันจะมี City Gate ใช่ไหม น่าจะเป็นประตูเมือง เออ เราจะไปประตูเมืองกัน Travel ปึ๊บ warp มาปุ๊บ ผมอยู่ไหนเนี่ยครับ กลับเข้าไปในดูแผนที่เนี่ยครับ โห ต้องใช้คู่กันจริงๆเนี่ยสองอย่างนี้ อ๋อ โอ้โห ช่วยได้เยอะเลยครับ โอ้โห ช่วยได้เยอะจริงๆ นะ ถ้าขืนเดินต่อไปอะ lag แน่ๆครับ ในเมืองแบบเดินเงี้ย take a selfie ได้เลยครับ เดินมาตรงเนี้ยค้างรอบหนึ่งครับ เพื่อให้ถ่ายรูปนะครับ โอเค มาถึง เอ็น พี ซี แล้ว quest เหรอ งับงับงับอ้าว กดอะไรไม่ได้เลยนะครับ เอ็น พี ซี ไร้ประโยชน์มาก นี่คือซื้อของสินะ ของค่อนข้างแพงอยู่ ไม่น้อยเลยนะครับ ไม่น้อยก็มากครับ โอเค ไม่มีอะไรดีนอกจากของเริ่มต้นเนาะ โอเค นี่ เอ็น พี ซี Quest เปล่า เออ ใช่ครับ นี่ Quest นะครับ Hello X Explorer I โอ้โห แปลขนาดนี้ ฆ่าเลยดีกว่า เขาบอกว่าสวัสดีตำรวจนะครับ ผมสงสัยว่าไอ้ wondering นี่แปลว่าสงสัยเหรอสงสัยว่าคุณสามารถช่วยฉันเหรอ ไอ้นี่มันแปลว่าท่าเนี่ยเหรออีถ้าสมมุติคุณช่วยฉันได้ ช่วยพาฉัน เออ ถ้าคุณช่วยพาฉันออกไปกับบางสิ่ง ได้หรือเปล่า แอปเซตน่าจะได้ ขอบคุณมาก แต่ฉันลืมไปว่า map ของฉันอยู่ในบ้านของฉันน่ะ โอเคครับ มาไปกันต่อนะหลังจากไปช่วยให้ Google แปลภาษาช่วยนะครับ ถามกูรู Google นะครับเขาเอาจะเฮือเฮ้ยเวนอะไรวะ อย่าพึ่งดิ ยังแปลไม่เสร็จเลย เวลาหารเกลี้ยงเลยอะ มาต่อนะครับเขาบอกว่าเหมือนคือประมาณว่าเขาลืมแผนที่เอาไว้ครับแต่เขายังจำได้ว่าไปทางไหนครับเขาบอกให้เราเดินไปตามทางแล้ว มันจะไป ตรงถึงฟาร์มครับพอไปถึงฟาร์มปุ๊บมันจะมีป้ายที่เขียนว่า อันเนี้ยนะครับเขียนว่าอย่างนี้แล้วให้เรา โอเคครับก็เราๆก็อย่างที่ว่าเลยครับไปต่อเลยดีกว่านะครับ อู้หวัดดีนะครับดูท่าจะเป็นมิตรนะครับ จะเฮือโหร้องไรเหรอฮะผมไม่ได้หาเรื่องใครเลยนะ ไม่ชอบหาเรื่องใครครับ นี่มันหัวใจนี่ใช่ปะ โอ้โหอร่อยอร่อยอร่อยดีนะครับ โหกินหัวใจเลยเลือดเพิ่มเยอะมากอ่ะ ผม ผมหลอยเนื้อแป๊บหิวเนื้อมากนะครับ โอเค รู้สึกโอ้โห อ้าวไอ้นี่มันจอมรูทนี่หว่า รูทเก่งกว่าผมอีกโหยอมรับไม่ได้ ไม่ใช่เพราะว่าเขาทำนะครับแต่ว่าเขารูทเก่งกว่าผมผมยอมรับไม่ได้ โหมันจัดสรรมาดีมากเลยทุกอย่าง เอ้ยเอามาเอาเนื้อมา ดาบจะพังก่อนไหมเนี่ย ได้เงินด้วยครับสุดยอดจริงครับไปแล้วเย่ เขาบอกให้เราเดินไปตามทางใช่ไหมชิมิชิมิ อะไรวะเนี่ย โอ้โหแบ่งกันคนละอัน โอ้โหไอเนื้อพวกนี้ที่มันขายเมื่อกี้มันมีแจกนี่ว่ะ มันมีให้ค่าเลยง่ายๆโอ้โหจะเจ็บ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 เลยนะครับนะจุดนี้โคตรจะเจ็บ โอ้โหแล้วเงินก็หาได้จากพวกนี้ง่ายๆเลยนะเนี่ย เนียนรูทครับเนียนรูทครับเนียนเนียนเนียนนะครับเนียนนะครับโอ้โหไม่มีใครเห็นนะครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ มัน drop จากพวกนี้หรอคิเรโตซอสอ่ะสุดยอดครับเอาไว้เผื่อพัง ตอนนี้ผมต้องเดิน loot นะครับเดิน loot <laughs> อะไรเนี่ย custom เอ็น พี ซี วีต้าวีต้าเบอร์รี่หรือเปล่าวีเช้าเย็นเย็นอะไรนะเช้าเย็นเย็นบ่ายเย็นเย็นอยู่หน้าจออยู่หน้าจอไม่ดีแน่ เติมพลังหน่อยไหม ผมว่าอย่าไปนั่ง loot ดีกว่าเดี๋ยวเสียชื่อนะครับว่าเราเทพขนาดนี้ไม่จริงๆขนาดนี้ต้องไปนั่ง loot เขาเนี่ยครับ โอ้โหแต่ก็นั่ง loot มาขนาดนี้แล้วไม่ผมว่า ไม่ต้องอายแล้วล่ะ <laughs> โอเค โหสีแดง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ซอมบี้เฮือซีบอมซอมบี้ โอ้ผมนี่นั่งดูเลยครับโหซอมบี้หน้าทาง เออโอ้โหคอห้อยเชียว สวยดีนะครับหน้าตาดี หน้าตาดีโอ้โหเจ็บเจ็บผมนี่เจ็บเลยอ่ะ โอ้โหโอ้ help me help me เออ อ้าตายเลย ไม่ตายตรงครับ อันนี้ตายเลยด้วยนะ โอ้โห มันจะให้ตรงๆก็ไม่ได้นะครับ ยิ่งจะมีเลยนะครับ เจ็บมากนะครับ จี๊ดเลย โอเค Iron Con อันนี้ Golden Con โอ้โห วิ่งในเมืองผมไม่กล้าวิ่งเลยอยู่ในเมืองอะ วิ่งทีนี่ต้องเรียกว่า take a selfie นะครับโห ความกระตุกเริ่มมานะครับ อือหือจัดมาครับหนึ่งหนึ่งเซลฟี่ครับอ่ะแชะนะครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ากว่าผมจะออกมาถึงไอ้ตรงที่ warp และกด warp มาได้เนี่ย ได้สี่ห้ารูปเลยนะครับโหค้างเป็นระยะระยะเลย กลับมายังจุดจุดเดิมนะครับเออพวกคุณนี่ รับซื้อของหรือทำ quest อะไรกันเปล่า ไม่มีเลยเหรอ่ะโอ้ ส่วน เอ็น พี ซี นะครับก็คุยได้อย่างเดียวอะครับ แล้ว quest อะครับ quest ไม่คิดจะขึ้นเลยเหรอครับ อ้าวนั่น ปึ๊บปึ๊บ อือหือต้องเรียกว่าระบบงงมากนะครับ ต้องใช้เวลาศึกษาสักสามชาติปังเศสนะ โอเคหวัดดี ทักทาย ทักทายจ้ะ ทักทาย ทักทายนะ ไม่โกรธกันนะ เออ ไม่โกรธครับ ดีครับ ดี เป็นไม่เป็นพวกไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นก็ถือว่าโอเคเลยนะครับฮึบจับฮือนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บรู้สึก
Yeah, that one of them is a is a rare
โอ้โห โอ้รู้สึกมีระบบคุยไมค์ด้วย
boss drop, and
อื
the other two, I don't know.
อ
I just found them on the ground.
รู้สึกกด V มั้ง
Yeah, yeah.
ใช่ครับ กด V ครับ ระบบคุยไมค์ครับ สุดยอดโอ้โหยอดคนเลย รู้สึกถือดาบสองอันได้ใช่ไหม ใช่ป่าวะถือไงวะดาบสองอัน โอ้โห drop เยอะมากเลย โอ้เงิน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 เป็นการแบบกินแล้วเนียนเก็บนะครับ
Uh, it was a mini boss. It's a wolf.
ทำเป็น ว่าจะตีไปด้วยนะครับทำเป็นว่าไอเนี่ยของเรานะครับจริงๆก็เนียนเอาของเข้ามาเหมือนกันนะเนี่ย
It's up the road.
ปะปะดาเออโหกระจายว่ะ นักรู้ในตำนานอย่างผมนี่ต้องเรียกว่าพลาดไม่ได้นะครับโหได้ เยอะ
Not not the Hellhounds. The
ไปละไปละ
the um the Wolf Ninja Squad.
ไปละ ขอไฟกับซอมบี้กัน อ๋อรู้สึกเวลเพิ่มเลือดก็เพิ่มด้วยครับ เราจะเดินเลยกลุ่มไอ้ซอมบี้กากเกียนตรงนี้ไปนะครับ เวียละ เริ่มอันตรายแล้วสิครับ เหมือนผมจะสู้อะไรกับพวกนี้ไม่ได้เลยอะ โอ้โหเมื่อกี้ผมเห็นคนคนหนึ่งเขาวิ่งไปอะ ไปไหนแล้ววะ เวียนแล้วนะครับ quest ก็ไม่มีติดตัวสัก quest นะครับ เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนไปคุยเฉยๆไงก็ไม่รู้ ไม่รู้เดี๋ยวตามทางไปก่อนครับเผื่อมันมีอะไร นี่อะไรเนี่ย เออเออทหารโจรกบฏภาคตรงภาคใต้อะไรบอกมาให้หมด เร็ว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 ติดรีบนะเนี่ย Orange player Orange player player สีส้ม โอ้โห ผมนี่วิ่งเลย วิ่งเลยครับโอ้โห ไม่วิ่งตรงเลยเนี่ย หวัดดีครับ โอ้โห ดาบสวย โอ้โห อลามตาหวัดดี say hi ไปแล้วครับ เขา <laughs> คิดว่าจะเฮ้อ หืมผมนี่ตามเขาเลยครับ ตามดีครับ โอ้โห ไม่หรือว่าไอ้นี่กินแล้วหัวใจเพิ่ม ไม่เพิ่มว่ะ ต้องเวลเท่านั้นมั้งครับ เฮ้ย ใครข้าวเนี่ย โอ้โห เล่นสมุดฝูงเลยอะ ใครโหดขนาดเนี้ย มีธนูด้วย หรือว่ามัน <laughs> ใครข้าวเนี่ยยังโฉดอะแล้วโหดมาก โหดเกินไปนะฮะ โอ้โห เขาตบทีเดียวไป แต่เราไม่ไปว่ะ โอ้โห เราวิ่งเลยครับ อือหือ นี่เราต้องให้เขาวิ่งนำไม่ใช่เหรอ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะได้รอดนะครับ วิ่งนำหน่อยนะ ฝากนำหน่อยนะครับ อย่าให้คุณนำนะครับ ไม่ได้จะมารุดของนะเนี่ย วิ่งตามเฉยเลย เห็นเมื่อกี้เปล่า เมื่อกี้ไม่ได้อยู่ใกล้เลยนะ เออทำไมไม่วิ่งตามทางวะ โอ้โห โอ้โอ้โอ้ มองไม่เห็นแล้ว อ่า มองหน้าหาเรื่องเหรอ โอ้โห ตัวอีหยังวันนี้ กี่ตัวอะไรนี่ วันดี โอ้โห หน้าตาแฮมสเตอร์ชัดๆเลยนะเนี่ย อืม ข่าวสายสไตล์เกาหลี เอ้ย สไตล์เกาหลีเลยนะเนี่ย สวยงามจิมๆเลย มารู้จักกันนะ อ่า มารู้จักกัน โอ้โห นี่ถ้าผมไม่เห็นมันเดินไปก่อนนี่ผม ผมนี่ต้องเรียกว่าไปจ่าเอ๋หน้ามันเลยนะเนี่ย โอ้โห ว่ายังโฉดและโหดมาก เฮ้ย โอ้โห นี่แหละข้อเสียของการปรับ render distance เหลือแค่เนี้ย ไม่รู้จะเอาอะไรไปดูนะครับ ยังกับคนสายตาสั้น ปกติก็สั้นอยู่แล้ว นี่ยิ่งสั้นกว่านะเนี่ย ที่มันให้เดินตามทางมานี่เพราะจะเจอพวกนี้ใช่ไหม ผมเดินริมทางก็แหละ มีการกันไม่ให้คนออกด้วยนะ โห แต่อย่างนี้เขาเรียกว่าอย่ากันเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมดูแผนที่ก่อนดีกว่าครับ ผมอยู่ไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมออกมาถึงไหนแล้วเนี่ย ผมวิ่งมาอยู่กับอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ อ้าว คนนั้นกลับไปแล้วอะ รู้สึกทาง map ด้านซ้ายของตรงนี้จะมีบ้านอยู่ครับ ใช่ไหมบ้าน ตามบ้านไปดีกว่าครับ ไม่ตามทางแล้วจะตายเพราะตามทางเนี่ยแหละครับ โอ้โห นี่กินเลยครับ ไปแล้วไปแล้ว running เลยครับ ผมไปถูกทางใช่ไหม เหมือนจะผิดทางนะ ผมตามทางไปก่อนก็ได้ ตอนนี้เดินทางไปหาบ้านอย่างเดียวครับ คือจะไปสำรวจนะครับ part แรกสำรวจก่อนก็ได้นะครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมธนูเพียบเลย เวลาผมเป็นคนหลงทางนะครับ หาที่พักพิงนะครับ เดี๋ยวเราถึงไอ้ตรงมุมแหลมก่อนแล้วกันนะครับ เจอมุมแหลมแล้วค่อยเลี้ยวนะครับ เลี้ยวรถคดเคี้ยว ทำไมมันต้องมืดด้วยวะ ไฟหน่อยก็ได้วะ พวกนูทั้งหลายอะโห ผมสู้กับทุกตัวนะ ยกเว้นไอ้ตัวแมงมุม เกลียดแมงมุม โอ้ เกลียดแมงมุมครับไม่ได้ดูหน้าเลย ดูหน้าแล้วไม่รู้ใจ เออผมอยู่ส่วนไหนแล้ววันเนี่ย เอ้ายืนยืนอยู่ตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับของโลกมืด ผมอยู่ตรงบ่อลาวาแล้ว น่าจะไปถึงมั้ง ลองดู run ต่อไปครับ running แล้ว runner the mist runner อันนี้ โอ้มีแต่ the maze runner อันนี้ the mist runner ครับ วิ่งไปมิดไปครับ โอ้โห จะถึงแล้ว ไปดูครับมีอะไรครับ ไปปุ๊บเจอบอสเออ water kill ตายเลยนะครับ แป๊บหนึ่งอาหารหมด โอ้โหอาหารอาหารหมดเร็วมากนะครับ ติดรีบมากเลยนะเนี่ย อืม แต่ดีนะที่ตรงแรกเขามีให้หาอาหารเนี่ย เป็นอะไรที่เยี่ยมมากนะครับฮ่าเข้ามาแล้วนะครับ นี่มันป่าเนี่ย Twilight Forest นี่หว่า วิ่งเข้ามาครับ อย่างมั่นใจครับว่าจะไม่มีตัวอะไรมา kill เราได้นะครับ มั่นใจมากเนี่ย มั่นใจมากว่าอาจจะตายได้ โอ้ ยิ่งวิ่งเข้ามาในความมืดมิดนะครับ ยิ่งหลอนเนี่ย โอ้โห โอ้โอ้ผมนี่ return เลย อือตายดีกว่าเนาะ ไม่ตายดีกว่าครับ เสียเวลครับ spawn ดีกว่า โอ้แล้วก็ไปหยุดอยู่ตรง travel ดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวจะถ่ายได้กี่ช็อตดี โอเคนะครับ ขอจบ part เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใน part หน้าครับ ใครชอบอย่าลืมกด like subscribe กันด้วยนะ แต่ถ้าจะให้ดีกดแชร์ด้วยเลยจะดีมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ